ในโลกที่ยุทธวิธีและภัยคุกคามทางทหารพัฒนาไปอย่างรวดเร็วความจำเป็นในการเสริมสร้างขีดความสามารถของยานเกราะจึงกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนและในปี สองพันยี่สิบหก นี้หนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียคือ วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก รถถังหลักจากจีนที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ทรงพลังดุดันและชาญฉลาดยิ่งกว่าเดิม วี ที สี่ เวอร์ชันใหม่นี้ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กน้อยแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับโครงสร้างเพื่อให้สอดคล้องกับสนามรบยุคใหม่ทั้งในด้านเทคโนโลยีระบบอาวุธและเกราะป้องกันและที่สำคัญคือประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่ได้ร่วมทดสอบใช้งานอย่างเป็นทางการ ภาพรวมของ วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก รถถังอัจฉริยะยุคใหม่ วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก เป็นรถถังหลัก Main Battle Tank รุ่นปรับปรุงจาก วี ที สี่ รุ่นก่อนหน้าที่เคยส่งมอบให้แก่กองทัพบกไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวรถถูกออกแบบโดยบริษัทเนริงโคซึ่งเป็นผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของจีน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการพัฒนาในหลายด้านได้แก่ ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติรุ่นล่าสุด การเสริมเกราะแบบ Reactive Armor ขั้นสูง เครื่องยนต์ทรงพลังรุ่นใหม่ ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลแบบดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ทำให้ วี ที สี่ กลายเป็นยานเกราะที่ศัตรูไม่สามารถมองข้ามและเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมรรถนะ ขุมพลังที่พร้อมลุยทุกภูมิประเทศ เครื่องยนต์ของ วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดให้มีกำลังสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางและประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกแบบใหม่ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้ราบรื่นขึ้นลดแรงกระแทกต่อลูกเรือพร้อมระบบระบายความร้อนแบบปรับอัตโนมัติซึ่งเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยโดยเฉพาะ วี ที สี่ สามารถวิ่งลุยน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดสี่ เมตรและปีนเนินชันได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงสามารถใช้งานในทุกสภาพภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นป่าดิบภูเขาหรือพื้นที่ชายแดน อาวุธหลักการโจมตีที่แม่นยำและทรงพลัง วี ที สี่ รุ่นใหม่ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ Autoloader ที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องถึง แปด นัดต่อนาที รองรับกระสุนหลากหลายแบบได้แก่ กระสุนเจาะเกราะ แอป กระสุนระเบิดแรงสูง ฮี กระสุนแบบ Heat รวมถึงกระสุนจรวดต่อต้านรถถังแบบยิงจากลำกล้อง เอ ที จี เอ็ม ระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ใช้กล้องเล็งแบบดิจิทัลความละเอียดสูงพร้อมระบบ เอ ไอ วิเคราะห์วิถีกระสุนและการเคลื่อนที่ของเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้ วี ที สี่ ยิงได้แม่นยำแม้ขณะเคลื่อนที่หรือเป้าหมายอยู่ในระยะไกลกว่า สี่ กิโลเมตร ระบบป้องกัน เกราะสุดแกร่งและอุปกรณ์ต่อต้านภัย เพื่อรับมือกับอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ วี ที สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งเกราะแบบผสมระหว่างเกราะคอมโพสิตและ Explosive Reactive Armor เอ อี อาร์ ที่สามารถดูดซับแรงระเบิดและลดความเสียหายจากกระสุนเจาะเกราะและจรวด นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนภัยด้วยเซ็นเซอร์เลเซอร์รอบทิศทาง และเครื่องยิงควันพรางตัวอัตโนมัติ เพื่อหลบหนีการโจมตีจากโดรนหรือจรวดนำวิถี ในกรณีที่เกิดการระเบิดภายในตัวรถยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และระบบกรองอากาศแบบต้านเคมีและชีวภาพ ซีบยานเพื่อปกป้องลูกเรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน เทคโนโลยีภายใน รถถังยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ วี ที สี่ รุ่นใหม่นี้คือการใช้ระบบควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ Integrated Digital Combat System ซึ่งเชื่อมโยงกับหน่วยบัญชาการผ่านระบบสื่อสารเข้ารหัส ผู้บังคับการสามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถถังฝ่ายตนและฝ่ายตรงข้ามได้ผ่านหน้าจอแบบ Tactical Display และสามารถสั่งยิงหรือเปลี่ยนยุทธวิธีได้อย่างรวดเร็ว กล้องของผู้บังคับการ Commander Sight และพลยิง Gunner Sight รองรับภาพกลางวันและกลางคืนพร้อมระบบค้นหาเป้าหมายแบบอัตโนมัติ Auto Tracking บทบาทในกองทัพไทย พลังใหม่แห่งภาคพื้นดิน กองทัพบกไทยได้เริ่มบรรจุ วี ที สี่ รุ่นแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และพิสูจน์แล้วว่าเป็นรถถังที่คุ้มค่าในแง่ของประสิทธิภาพและค่าบำรุงรักษา รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้จึงถูกสั่งซื้อเพิ่มเติมเพื่อทดแทนรถถังเก่าเช่น เอ็ม สี่สิบแปด และไท หกสิบเก้า ที่มีอายุการใช้งานยาวนานโดยจะเข้าประจำการในหน่วยรบหลักและหน่วยยานเกราะของกองพลทหารม้าในหลายภูมิภาค การบรรจุ วี ที สี่ รุ่นใหม่นี้จะช่วยยกระดับกำลังรบภาคพื้นดินของไทยให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในอนาคต สรุป วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก ความแข็งแกร่งที่ศัตรูไม่กล้าเข้าใกล้ วี ที สี่ รุ่น สองพันยี่สิบหก คือยานเกราะที่รวมทุกองค์ประกอบของรถถังยุคใหม่ไว้ในคันเดียว ทั้งความเร็วพลังโจมตีระบบป้องกันและเทคโนโลยีอัจฉริยะ มันไม่เพียงแค่เป็นอาวุธ แต่ยังเป็นเครื่องมือแห่งการปรามศัตรูที่จะช่วยสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาค และยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมประเทศมหาอำนาจ